อีหลาเรียกว่าหยัง
ที่สิว่างมาใส่มาเล่นบ่
หลาคือเอาทองดีแท้ หลาเคยเลี้ยงจ้ะ
เพิ่นอุ้มเป็นพร้อมเด้อพี่น้องอุ้มน้องน้อยๆก็อุ้มเป็น ลางคนนี่จะบ่กล้าอุ้มเนี่ยว่าอันน้องน้อยก็จะบ่กล้า
เพิ่นเคยเอาเพิ่นเคยเลี้ยงเด้
อุ้ม สวัสดียาแตงแม่หลานสาว
ไม่เลี้ยงนี่
คนสวยสวัสดีค่ะ
พี่โอน
ยุ่งสิล่ะพี่น้อง ไม่เงียบเหงาเด้เจ้าน้อยกับแป้นไปร้านค้าเด้นี่ มอเตอร์ไซค์เพิ่น บ่แม่นมอเตอร์ไซค์เพิ่นหรอกมอเตอร์ไซค์พี่บิว
พี่บิวจิต
มอเตอร์ไซค์พี่บิวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เมื่อกี้ของเพิ่นหมดแล้วจังน้อย
สวัสดีพี่สแตมคะ
อืม่
สแตมป์เลย อ๋อสแตมป์ค้างเฮียนบ่
อุ้ยบอแมนนะ เจ็บ
สแตมป์เลย
เจมีอยู่ซื่อๆนิ่งๆหนึ่งสองฮึบ
นิ่งสองนาที
ได้ไปหายาลำยังนี่
ไปแล้วค่ะ
เมื่อเช้าใช่ไหม
เพิ่นไปเอาเอาส่งมา
ไปชง ไปเอาชงไปเอาชง
ไล่บ่อยๆนะลูกป้าคิดถึงป้าอ่อน ป้าอ่อนคิดถึงป้าอ่อนก็มาหาหนูสิวางสิล่ะ
อาชิปะออนแอน
สวัสดีคุณย่าแตงสวัสดีค่ะ
พี่โอนเอาถิ่มใส่เนาะ
ยังแมนบ่อยู่ซื่อๆเฮ้ย
อยู่น้ำมันนี่แหละคิดว่านะเดี๋ยวก็จะเห็นเอง
แต่ยัง
พี่อายน่ารักมากค่ะ
อยากเล่นบ่ เอ้
วันนี้อยู่ด้วยกันหมดย่าหอยย่าแตง
อยากเล่นบ่
พี่อายพี่มิลินน้องชามิน
อืม
เอาไว้ก็ผ่านมือ
สวัสดีพี่ ย่าแตง
และ
น้องอายสวัสดีค่ะ
อย่าอย่าอ่าน
อะไรนะ
อย่าอย่า
อะไรนะ พี่อายร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะ
อย่า เดี๋ยวก็ไล่แล้วค่ะเดี๋ยวก็ อะไรนะอย่าไล่อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อะไร
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไลอยู่ไหนไลสตูเหรอ
ใช่ค่ะ
ไลสด
ไลฟ์สดสตูดิโอเดี๋ยวก็ได้ไลฟ์แล้วรอพ่อจ๋า
พ่อจ๋ากลับมา
ทำหน้าเสร็จก่อน
พ่อจ๋ากลับมาก็ไล่ละ
พ่อจ๋าหล่อมานี่แหละ
น้องอยากแลนเหรอ น้องอยากแลน
เดี๋ยวพ่อจ๋าก็กลับมาแล้วก็ไล่
ไล่มาเลยได้ทั้งสามเลยนั่นน้อยๆเอาไปไล่ หาไล่ได้
พอดี อีหลาได้สองเดือน
ป้าอ่อนว่าค่าเลี้ยงน้องป้าจ้างยี่สิบบาทพะนะ
โอ้ยจ้างหน่อยเถอะ
ปลาคือหายน้อยแท้
ชั่วโมงละยี่สิบบาทซะเนาะหลานเนาะ เลี้ยงตั้งหนีไปฮอดพูนละ
นาทีละยี่สิบบาท
โอ้นาทีละยี่สิบว่าซั่นป้าอ่อนเอ้ยหลานเจ้า
ถ้าน้องอยากนมมาเลย
มันน่าสิแม่นแต่เพิ่นบ่อยู่ซื่
เต่าอย่ายอกแงกยอกแงกละ
จังหน่อยกับยันพี่มิลิน
ลุงใหญ่ว่าย่าแตงถ้าดื้อเอาเสนำนำเด้อพะนะ ลุงใหญ่ได้นี่
บ่ดื้อจักเที่ย
<laughs> เห็นไหม
ลา บอดื้อ รุ่งไงน่ะล่ะ
ดมตูดน้องหน่อยยานุว่า
อุ๊ย
นี่ยานุไงนี่ ดมตูดน้องให้ยี่สิบบาทพะนะ
ดมจุดน้อง มิลินดม
<laughs>
ต้องน้องขี่ไม่ไหมแด้เต้
ชื่อกิฟต์ฟ
ลุงใหญ่คิดถึงมาหาหนูเลยเนาะ
ค่ะ ไม่ไกลหรอกศรีสะเกษหนึ่ง
ลุงใหญ่ เอ้ยลุงใหญ่ไปแต่ที่อื่นไม่มาหาหลานเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอาน้องมาเล่นด้วย น้องตากลม
เอาน้องมานำ
อายุสิบเอ็ดค่ะ
เช่าสิบสองแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังสิบเอ็ด
เหรอ
สิบเอ็ดเต็ม
พี่อายเรียนที่อุดรธานีเหรอคะใช่ค่ะ
น้องเลี้ยวเบิ่งหยังน้อง น้องอยากกินมือ
เรียนอยู่อำเภอโขงแก้ว
น้องอยากกินมือ น้องอยากกิน
พี่อายเก็บแรงไว้ร้อง ไลฟ์สดค่ะ
น้องอยากกิน น้องอยากกิน
เดี๋ยวจะให้อัน อันเดี๋ยวจะให้อายร้องอยู่อันสาวอีสานรอรักนะ
ฮะ เขา
มันม่วนดิ สาวอีสานรอรักมันจะเป็นมันจะเป็นเพลงบานเย็นหรือว่าของไผวะ
ถึงถึง
สาวอีสานรอรัก
แม่นบ่
สาวอีสานรอรัก โอ้ยเนาะก็ตั้งแต่พุ่นแล้วตั้ง
อันขึ้นไหว้อะไรก็ฮู้นะ ว่าด้วย
ยายสาววางไหนมาว่าหัน อุ้ยหา
ไปแล้วยากก็ได้ ใช่
สาวอีสานรอรัก
ขึ้น
ม่วนปะ
ขึ้นขึ้นต้นไว้หยังกัน
จากขึ้นต้นมา <laughs> ขึ้นต้นมาแบบใด
เอเอ
เพลงนี่หัวแต่มันม่วนม่วนม่วนนี่หลังเดียวบ่ฮู้ชื่อเพลง
เอเอ นอนชามิ
ชามินน่ารักเอ้ยชามินนอนอย่างเดียว
น ไม่นอนนะย่า จกหน้าจกหลังเลย
ไม่ เออน้องน้องหิวนมแล้วมั้ง
จกหน้าจกหลังเลย
น้องชื่อน้องชามินค่ะ
น้องชื่อชามิน น้องชื่อชามินคนจัว เหมือนเขาจะหิวนมเลยอะ
เปิดเบิ่งก่อนมันร้องแบบใด
เขาจะหิวแล้วเขาอ้าปากแล้วนกจอกน้อย
สาวอีสานรอรัก
จะกินแขนหนูแล้ว
จะกินเสื้อพี่นะ
น่าจะ มันคือสีเหี่ยวนม
พี่หิวอะไรลูก อ้าปากจุบจุบ
จะกินตีนน้อง
สุด
ฮะ จะกินตีนน้อง
อันนี้ฝนธนาสุนทร
วัน
จุดจุดจุด
ย่า
เนี่ย
ย่า ย่า
นี่ไง
หืมดมเข้าไป
สาวอีสานรอรักอีสานโอ๊ยมิลิน
นี่ โอ้มันไม่ได้ใช่ไหม
เห็นปะ
น้องเป็นสาวขอนแก่น
เออพอแล้วสิว่าอายุมันแม่นเพลงนี่วะ
อ๋อ เป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
นี่แหละน้อยๆเขาก็ร้องเพลง แต่ว่าติว่าอายุแม่นเพลงนี้วะ ให้น้องอายหาร้อง เขาหิวนมแล้วนะคะ
ที่นกกระจอกน้อยเอ้ย
เอาเปิดประตูให้แม่แม่จะเอาน้องไปกินนม
แล้วว่าแล้วบุบูบ่สมเลย
เจเธอก็นั่งอยู่ซื่อๆในตึก
จ้าเจ๊บ้านยิ้มนี่แหละ เจ๊บ้านยิ้มนะคะเอาแม่จะอาบน้ำ
ค่ะ
หิวเหรอพี่ไหม
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อน
หายแต่นอนตะแคง
ได้แต่นอนตาแข็งยามแมลงฟันหวาน
จะมีชายใด
<laughs> อาย่าร้อง น้องเป็นสาวขอนแก่น
ไม่ ให้หนูนั่นแหละร้อง
<laughs> ย่าคืน
คืนอะไร
อื
ไม่เป็นนักร้องเนาะ
ม
ย่าต้องไปร้องคาราโอเกะกับยายพูน กับย่า
ย่าพูนจะร้องแบบนี้น้องเป็นสาวขอนแก่นยัง
อันอ้ายบ่เมาเพลงเพิ่น หนูแซ่บเวอร์
ออกท่อเดียว
โอ้ปวดเอว
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดน
เสียผ้ามาให้ดีสักอันเป็น
อีสาน
เนี่ยมันจะมาเอาพวกมาไล่ค่ะ
ฮะ ไป
นี่เป็นแต่ว่าออกแบบขนาดนั้นนะ
เอา พระโอนใช่ว่าพระโอนวางเลย
ค่ะ
มันไม่ค่อย
คิดถึงพี่มิ้นจังเลย
อ๋อ ถามมาโอก่อน
ถึงพี่มิ้นจังเลย
แม่ก็ถามมันเบิ่งคนสิมาเอาเด้
คิดถึงพี่มิ้นจังเลย
เจ้าก็ไปบอกมันเพิ่นฟังเนาะ
ผู้เช้าเขาว่าเบิ่งไหลชุดนะ
อ๋อเขาว่าพวกมาไล่ มันละถือว่าแล้วมันบ่นั่นเอามาเนี่ยอันอันเจ้าเลยอันนั้น แม่ถามมันมันไปไหนใช่ละไปจ้ะ มันไปใส่ใส่ละคือว่ามันบ่เนี่ยเอาเจ้า
ตัวเอาน้ำมันเด้อ โอ้
สวัสดีค่ะหนูขออนุญาตไลฟ์
ใส่คน โอ้มันไปรออีกแล้ว
หนูขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ แม่แม่
โอ้โอ้
ลาลงไลฟ์กันด้วยค่ะ
โอ้
มึงไม่เห็นหยังเลยสิในชีวิตนี่
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่
มึงสิไปลาอีหยัง
สวัสดีค่
ะ
ก็ได้
ะ